บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุด อาจไม่ใช่ผีที่ลอยออกมาจากผืนผ้า แต่อาจเป็น ความทรงจำ ที่ยังติดค้างอยู่ในชุด เราจะพาคุณ ก้าวเข้าสู่โลกอีกด้าน ผ่านเสียงและเรื่องเล่าแบบพอดแคสต์ เปิดฟังได้ทุกที่ โดยเฉพาะหลังเที่ยงคืน ถ้าคุณกล้าพอ กดติดตามเราไว้ แล้วเปิดฟังตอนอยู่คนเดียว คืนนี้ ผมจะพาคุณ ไปรู้จักกับหญิงสาวคนหนึ่ง ที่แค่ต้องการชุดไทย ไปถ่ายพรีเวดดิ้งธรรมดาธรรมดา แต่กลับต้องเจอสิ่งที่ทำให้เธอ ไม่กล้าแม้แต่จะมองกระจกอีกเลย เรื่องนี้เกิดขึ้นจริง กับหญิงสาวชื่อว่าพิมพ์ สาวออฟฟิศวัย 24 ปี ผู้ซึ่งเพียงแค่อยากหาชุดไทยที่สวย และเธอก็เจอร้านเช่าชุดแห่งหนึ่ง ร้านที่ไม่มีรีวิว ไม่มีชื่อหน้าร้าน แต่ดันไปเจอบังเอิญในตรอกเล็กๆแถบวังหลัง วันนั้นพิมพ์ เดินเข้าซอยโดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะกำลังจะไปร้านขนมร้านหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงในพื้นที่ ระหว่างทาง เธอสังเกตเห็นป้ายไม้เล็กๆ เขียนด้วยหมึกรับเช่าชุดไทยโบราณ หน้าร้านดูเงียบสงบ จนเกือบเหมือนไม่มีใครอยู่ มีม่านลูกไม้สีซีดบังประตู และชุดไทยหลากสีแขวนอยู่เรียงราย ในตู้โชว์ไม้เก่า เธอเดินเข้าไปด้วยความสงสัย เพราะคิดว่าถ้าเจอชุดที่ใช่ คงประหยัดเวลา ไม่ต้องเดินหาหลายร้าน ภายในร้านเงียบกริบ มีเพียงเสียงพัดลมตั้งพื้นหมุนเอื่อยๆ กลิ่นกำยานจางๆ ลอยอบอวลในอากาศ และชุดไทยที่แขวนอยู่ เรียงรายแน่นเต็มผนังร้าน จะหาชุดถ่ายงานเหรอจ๊ะ เสียงหญิงสูงวัยคนหนึ่ง ดังมาจากด้านใน เธอคือยายพร เจ้าของร้านอายุราว70ปลายๆ ผมขาว ถักเปียเล็กๆ อยู่ด้านหลัง ใส่เสื้อแพรจีนสีหม่น ยายเดินออกมาพร้อมรอยยิ้มเล็กๆ แต่ที่ทำให้พิมพ์สะดุดตาคือ ตอนที่ยายจ้องตาเธออยู่นาน โดยไม่พูดอะไร เหมือนกำลัง พิจารณาบางอย่าง พิมพ์ก้มมองชุด มีทั้งสบายเฉียง ผ้านุ่ง ผ้าทรง และผ้าแพรแบบห่มสด บางชุดสีสันสดใส บางชุดดูหม่นหมอง เกินกว่าจะเช่าใส่ถ่ายภาพ แต่มีชุดหนึ่ง ที่เธอรู้สึก ถูกดึงดูดอย่างประหลาด เป็นชุดสีทองเข้ม ปักดิ้นละเอียดลายดอกพิกุล แขวนอยู่ในตู้กระจกตรงกลางร้าน เหมือนไม่ได้ตั้งใจให้ใครแตะต้อง เธอถามยายพรว่า ชุดนี้ปล่อเช่าด้วยไหมคะ ยายพรเงียบไปอึดใจ ก่อนจะตอบกลับมาช้าๆ ปล่อยจ้าแต่ใส่แล้ว ต้องคืนตรงเวลา อย่าเก็บไว้นาน เข้าใจไหม พิมพ์พยักหน้า ในใจคิดว่า ยายคงหวงของเก่า เธอไม่คิดอะไร และจ่ายเงินมัดจำทันที พิมพ์นำชุดกลับบ้านในวันนั้น ตอนค่ำ เธอลองสวมเล่นหน้ากระจกในห้อง ชุดพอดีตัว ราวกับตัดมาพอดี ผ้าแนบผิวอย่างนุ่มนวล แต่ทันทีที่เธอยืนหน้ากระจก เธอกลับรู้สึก เหมือนตัวเองไม่ได้ยืนอยู่คนเดียว แววตาในเงา ไม่ใช่ของเธอเอง เธอสะบัดหน้า บอกตัวเองว่าเหนื่อย อาจเป็นเพราะความเครียดจากงาน แต่คืนนั้นเอง เธอฝันว่าตัวเอง นั่งอยู่ในเรือนชั้นใน สมัยรัตนโกสินทร์ ใส่ชุดไทยสีทอง กำลังส่องกระจก และปัดแป้งหน้า และด้านหลังเธอ มีหญิงสาวอีกคน ยืนอยู่เงียบๆ หน้าซีดผมยาว ใส่ชุดเดียวกัน ยืนมองเธอผ่านเงากระจก และพูดเพียงสั้นๆ อย่าเอาของของข้าไป พิมพ์สะดุ้งตื่น เหงื่อชุ่มทั้งตัว นาฬิกาบอกเวลา ตี 3ตรง แอร์ในห้องหยุดทำงาน ไฟในห้องกระพริบเบาๆ และชุดไทยที่แขวนอยู่บนราวกำลังขยับเบาๆ ราวกับมีคนใส่ยืนอยู่ หลังจากคืนที่พิมพ์ฝันเห็นหญิงสาวลึกลับ ในชุดไทยสีทอง เธอตื่นขึ้นมา พร้อมความรู้สึกหนักอึ้งในอก เธอบอกตัวเองว่าอาจเป็นแค่ฝัน แต่เมื่อเธอเดินผ่านกระจกอีกครั้งในเช้าวันนั้น เธอเห็นบางอย่างในเงาแวบหนึ่ง เงาของเธอ หันหน้ามาไวเกินไป เร็วกว่าที่ร่างจริงของเธอหันไปเล็กน้อย เหมือนเงานั้น มีชีวิต พิมพ์เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เธอไม่ได้บอกเรื่องนี้กับแฟน เพราะกลัวคนจะหาว่าเธอคิดมาก แต่เธอตัดสินใจ ไม่สวมชุดนั้นอีก จนถึงวันถ่ายพรีเวดดิ้ง เธอแขวนมันเก็บไว้ แล้วพยายามลืมเรื่องเมื่อคืนเสีย แต่พอกลางคืนมาถึง เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นในห้องของเธอ เสียงผ้าลู่ไหลเบาๆ เสียงกระซิบแผ่วๆ ใกล้ใบหู และกลิ่นแป้งร่ำจางๆ ที่ไม่ควรจะมีในห้องนี้ พิมพ์เปิดไฟทั้งห้อง นั่งตัวแข็งบนเตียง พยายามไม่เหลือบมองไปยังตู้ แต่เธอรู้มันอยู่ตรงนั้น และมันยังอยู่ รุ่งเช้าวันถัดมา เธอตัดสินใจ กลับไปร้านเช่าชุดอีกครั้ง เพื่อถามยายพรเกี่ยวกับชุดนี้ แต่เมื่อเธอกลับไปที่ซอยเดิม ร้านนั้นหายไป ใช่ครับ ร้านที่เธอจำได้ชัดเจนว่าตั้งอยู่ในตรอกนั้น ไม่มีแม้แต่ร่องรอย กลายเป็นบ้านร้างที่ปิดสนิท มีฝุ่นจับหนาเต๋อไม่มีป้ายไม่มีม่านไม่มีชุดไทยใดๆ ไม่มีแม้แต่รอยเท้าของคนที่เพิ่งเปิดร้าน เมื่อ3 วันก่อน เธอถามแม่ค้าร้านใกล้ๆ แต่ทุกคนตอบว่า ตรงนั้นน่ะเหรอ มันปิดมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วลูก ไม่มีใครอยู่เลย พิมพ์เริ่มสั่น ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเจออะไร เธอไม่เคยเชื่อเรื่องผี ไม่เคยสนใจเรื่องลี้ลับ แต่ชุดที่อยู่ในห้องของเธอ คือหลักฐานเดียว ที่ทำให้เธอมั่นใจว่า สิ่งที่เจอไม่ใช่ความฝัน เธอกลับบ้านทันที เอาชุดออกจากถุง ตั้งใจจะรีบเอาไปคืน ไม่ว่าจะต้องหายายพรให้เจอหรือไม่ แต่เมื่อเธอหยิบชุดออกมา เธอพบว่า ผ้ามีรอยเปื้อนแดงคล้ำ คล้ายคราบเลือดจางๆ บริเวณชายผ้า และพอนำไปซัก คราบนั้นไม่หลุด เธอเริ่มค้นหาข้อมูลจากลายผ้า จากรูปแบบการปักดิ้น โพสต์ลงในกลุ่ม Facebook เกี่ยวกับชุดไทยโบราณ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปิดโปงอดีตที่ถูกลืม สมาชิกกลุ่มคนหนึ่ง ส่งข้อความส่วนตัวมาหาเธอ พร้อมกับรูปภาพเก่าแก่ ในภาพ หญิงสาวหน้าตาคล้ายกับคนในฝันของพิมพ์ นั่งอยู่หน้ากระจก สวมชุดไทยสีทอง ชุดเดียวกับที่เธอมี และข้อความใต้ภาพนั้นคือ เจ้าจอมสีจันทร์ หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย พิมพ์อ่านแล้วขนลุกวาบไปทั้งตัว ชื่อเจ้าจอมศรีจันทร์ ปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์เพียงเล็กน้อย ว่า เป็นหนึ่งในเจ้าจอมในรัชกาลที่ 5 ที่ถูกส่งเข้าวัง ตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 16 ปี เธอมีชื่อเสียงด้านความงาม และเป็นคนชอบตัดเย็บชุดไทยด้วยตัวเอง จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอหายไปจากวังอย่างลึกลับ ไม่มีใครพบศพ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ชุดสีทอง ที่เธอใส่ในวันสุดท้าย ก็หายไปพร้อมกับเธอ และตอนนี้ พิมพ์รู้แล้วว่า มันอยู่กับเธอ หลังจากพิมพ์รู้ว่า ชุดที่เธอเช่าไปนั้น คือชุดของ เจ้าจอมศรีจันทร์ หญิงสูงศักดิ์ในวังหลวง ที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อกว่า100 ปีก่อน เธอเริ่มรู้สึกว่า ไม่ใช่แค่กำลัง ถือของต้องห้าม แต่กำลังถูก เจ้าของของนั้น ตามติดมาด้วย คืนนั้น เสียงฝีเท้าดังก้องในห้องนอน ทั้งที่พิมพ์ไม่ได้ขยับตัว เสียงนั้นค่อยๆ เดินวนรอบเตียงนอน จากมุมห้อง พิมพ์เห็นเงาร่างหญิงสาวคนหนึ่ง ใส่ชุดไทยสีทอง ยืนหันหลังอยู่หน้ากระจก เสียงหวีเส้นผมอย่างช้าๆ ดังขึ้นเหมือนในฝัน แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ฝัน เธอขยับตัวไม่ได้เลย ทั้งร่างหนักราวกับโดนกดไว้ ริมฝีปากแห้งผาก เสียงร้องติดคอ และในกระจก หญิงสาวคนนั้น หันหน้ามามองเธอ พิมพ์สะดุ้งตื่นตอนตี 3 กว่า เหงื่อชุ่มทั้งร่าง แต่สิ่งที่ทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน คือ ชุดไทยสีทองนั้น ไม่ได้อยู่ในตู้อีกแล้ว มันถูกวางไว้ หน้ากระจกเงา พร้อมกับ หวีไม้สักโบราณ ที่เธอไม่เคยมี เธอพยายามเอาชุดนั้นไปเผา แต่เมื่อใส่ลงในเตา ไฟกลับไม่ลุก เหมือนผ้าเปียกน้ำ ทั้งที่มันแห้งสนิท เธอเอาไปฝังหลังบ้าน แต่เช้ามา ชุดนั้น กลับมาอยู่ในห้องอีกครั้ง แขวนเรียบร้อยในตู้เสื้อผ้า พิมพ์เริ่มร้องไห้ ตะโกนขอให้ใครก็ได้ช่วยเธอ เธอโทรหาพระที่เคยทำบุญด้วย พระรูปนั้นแนะนำให้เอาชุดไปที่วัด เพื่อทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ เช้าวันถัดมา พิมพ์นำชุดไปที่วัดแห่งหนึ่ง ในย่านบางกอกน้อย หลวงพ่อเมื่อเห็นชุดนั้น ถึงกับหน้าเปลี่ยนสี ท่านพูดเบาๆ ว่า โยม ของสิ่งนี้ไม่ธรรมดา คนที่ติดกับชุดนี้ ไม่อยากปล่อย เพราะเธอไม่รู้ว่า ตัวเองตายไปแล้ว หลวงพ่อขอทำพิธีหน้าศาลาการประเรียน และให้พิมพ์นำชุดมาวางไว้บนผ้าขาว ในระหว่างสวด ไฟเทียนทุกดวง ดับลงพร้อมกัน ลมเย็นวูบพัดผ่านศาลา ทั้งที่อากาศร้อนจัด เสียงสวดของหลวงพ่อ ขาดเป็นช่วงๆ บางครั้งได้ยินเสียงผู้หญิง แทรกซ้อนเข้ามาในบทสวด เหมือนกำลัง พร่ำขอบางอย่าง ของของข้าอย่าเอาไป ชุดนั้นค่อยๆไหม้อย่างช้าๆ ในขณะที่ไม่มีใครจุดไฟใส่มันเลย กลิ่นแป้งร่ำ กลิ่นดอกพิกุลแห้ง กลิ่นผ้าเก่าคละคลุ้งไปทั่ว ในขณะที่ไหม้ พิมพ์เห็น เงาในควันไฟ ใบหน้าหญิงสาวโบราณ ที่มองเธอด้วยสายตาเศร้าเหลือทน ก่อนจะจางหายไป พร้อมกลุ่มควันที่ลอยสูงขึ้น หลังพิธีเสร็จ พิมพ์ยืนนิ่งอยู่นาน หลวงพ่อเดินมาบอกกับเธอว่า เขายอมไปแล้วโยม เพราะโยมไม่ใช่คนแย่งของเขา แต่โยมคือคนเดียว ที่พาเขากลับบ้านได้จริงๆ หลังจากชุดไทยสีทองนั้น มอดไม่ไปต่อหน้าต่อตา พิมพ์เหมือนถูกยกภูเขาออกจากอก เธอกลับบ้านพร้อมความหวังว่า ทุกอย่างคงจบลงแล้ว ไม่มีเสียงฝีเท้าตอนตี 3ไม่มีเงาแปลกในกระจก ไม่มีเสียงกระซิบว่า ของของข้าอีกต่อไป หลายสัปดาห์ผ่านไป ชีวิตพิมพ์ค่อยๆ กลับมาเป็นปกติ เธอเริ่มหัวเราะได้ นอนหลับสนิท และไม่ฝันถึงหญิงสาวปริศนาอีกเลย แต่ลึกๆในใจ เธอก็ยังไม่มั่นใจว่า เจ้าของชุดยอมจากไปจริงๆ หรือแค่เฝ้าดูจากที่ไกลๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะพิมพ์จัดห้อง เพื่อเตรียมย้ายไปอยู่คอนโดใหม่ เธอเปิดตู้เสื้อผ้าที่ไม่ได้แตะต้องมานาน หวังจะเอาชุดเก่าๆ ไปบริจาค แต่สิ่งที่เธอเจอในลิ้นชักล่างสุดทำให้เธอขาอ่อน ทรุดนั่งทันที มันคือ หวีไม้สัก อันเดียวกับที่เคยเห็นในคืนหลอน วางอยู่บนผ้าขาว เช้าวันถัดมา พิมพ์นำหวีไม้นั้นใส่ถุงผ้าขาวนำไปฝากไว้ที่วัด พร้อมปิดทอง และสวดขอขมา เธอไม่ได้ถามพระว่าจะทำอย่างไรต่อ เพราะเธอรู้คำตอบแล้ว ไม่ใช่ทุกอย่างที่ต้องมีคำอธิบาย บางเรื่องปล่อยให้มันเงียบ ก็พอแล้ว หลังเที่ยงคืน เสียงที่คุณไม่อยากได้ยิน อาจเป็นเสียงสุดท้ายที่คุณได้ยิน